วิธีการสั่งซื้อสินค้าสำหรับตัวแทน Denim Plus และสินค้าจากบริษัท แอมฟายน์ริช โดยผมโค้ชไก่กิติโชติครับ อันดับแรกคุณเป็นสมาชิกหรือยัง ถ้ายังติดต่อตัวแทนโดยด่วนเลยครับ แต่ถ้าเป็นแล้วเตรียมเลขสมาชิกพร้อมชื่อสินค้าที่จะสั่งเลยครับ อันดับที่สองนะครับ โทรสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด แปด ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า แปด แปด นะครับ หรือ ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า เบอร์นี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า ครับผม อันดับที่สาม แจ้งชื่อและรหัสสมาชิก จำเป็นต้องมีนะครับ อันดับที่สี่ แจ้งรายการสินค้าชื่อและที่อยู่ของผู้รับ พร้อมเบอร์โทรของผู้รับนะครับ จำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าเราจะส่งเคอรี่ต้องมีเบอร์โทรนะครับ ต่อไปเป็นการโอนเงินนะครับ การโอนเงินนะครับ โอนเงินค่าสินค้าบวกค่าจัดส่ง ราคาเป็นสมาชิกนะครับ ขอตารางจากผู้แนะนำได้เลยครับสำหรับค่าจัดส่ง หรือง่ายๆตามนี้ครับ Denim Plus หนึ่งถึงสอง กล่องค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาท Denim Plus คู่กับ Bally Smooth คู่ฮิตค่าจัดส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ โอนเงินมาที่ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีบริษัทแอมฟายน์ริชจำกัดนะครับ ส่วนต่างประเทศจะส่งเองนะครับ อันดับที่หก ส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่ ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับ สิ่งที่ควรทราบ สั่งซื้อสินค้าบวกโอนเงินก่อน สิบสองนาฬิกาจะส่งภายในวันนั้น เกินเวลาจะส่งวันถัดไปนะครับ บริษัทเปิด สิบเอ็ดโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ และหยุดทุกวันจันทร์และวันนักขัตฤกษ์ เพราะฉะนั้นไม่มีการจัดส่งออเดอร์หรือสั่งสินค้าในนอกเวลาทำการนะครับ กรุณาเก็บหลักฐานการชำระเงินจนกว่าจะได้รับสินค้านะครับ การจัดส่งพื้นที่พิเศษเกาะภูเขาและพื้นที่ห่างไกลจะมีค่าบริการเพิ่มและการจัดส่งช้ากว่าปกตินะครับ ไม่ขายต่ำกว่าราคาที่บริษัทกำหนดนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยกันรักษาดูแลอาชีพเราเอง ถูกใจหรือถูกต้องคุณรู้ต้องเลือกอะไร ข้อมูลนี้อัปเดตนะครับ วันที่สี่กรกฎาคมนะครับ จนกว่าจะมีการอัปเดตใหม่ ขอบคุณที่ติดตามจนจบ ขอให้ทุกคนค้าขายดียอดปังๆนะครับ